เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับมาทำการเปิด remote desktop ของ Windows สิบเอ็ด กันด้วยวิธีการง่ายๆนะครับเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการเปิด remote นะครับ ก็ให้เราไปที่ Start เมนูนะครับ ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Account นะครับ การที่เรามาตรงที่ Account ตรงนี้นะครับ เราจะทำการตั้ง Password นะครับให้กับ Account User ตรงนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เมื่อเราทำการลง Windows มาใหม่ๆนะครับ เราจะไม่ใส่รหัสผ่านมาให้กับ Windows นั่นเองนะครับ ผมจะใช้ Account ตรงนี้นะครับ ในการเข้าสู่หน้าจอ Desktop นะครับ แล้วก็ ทำการตั้งรหัสผ่านให้กับเขานะครับ เรามาเลือกที่ Password ตรงนี้นะครับ กด Add ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการตั้งรหัสผ่านนะครับ อ่าแล้วก็บรรทัดที่สามตรงนี้นะครับ มันจะเป็นคำใบ้นะครับ ที่เราสามารถพิมพ์ข้อความใดๆก็ได้นะครับ อ่าตรงนี้หากเพื่อนๆไม่ต้องการพิมพ์นะครับ ก็เพียงแค่เราใส่แดชทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็กด next นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ทำการตั้งรหัสผ่านนะครับ ให้กับ user อ่าคนนี้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าต่อมานะครับ เราไปทำการเปิดอ่าในส่วนของ remote กันต่อนะครับ ในการเปิด remote desktop นะครับ ให้เราไป อ่าตรงนี้นะครับ ให้เราไปตรงที่ System นะครับ อ่าเสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาดูตรงที่อ่า remote desktop นะครับ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าเปลี่ยนจากที่เป็น off นะครับ ให้เป็น on นะครับ อ่ากด confirm ไปนะครับ อ่าหลังจากที่เราทำการเปิด remote แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราจะต้องเพิ่มสิทธิ์ผู้ที่สามารถทำการ remote เข้ามาได้นั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เมื่อเราเปิด remote แล้วเราจะชอบใช้แอดมินในการอ่าล็อกอินนะครับ แต่ในวันนี้นะครับ เราจะทำกันแบบง่ายๆ ก็คือ ผมบอกเพื่อนๆแล้วนะครับ ผมจะใช้ user account ตรงนี้นะครับ ในการอ่าเข้าสู่ remote นั่นเองนะครับ ก็ให้เรามาที่ add นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ user account ของเครื่องที่เรา ติดตั้ง Windows มาครั้งแรกได้เลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ทำการเช็คชื่อดูนะครับว่ามันมีในระบบหรือเปล่า หากมันมีนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ อ่าแล้วเราก็กดเช็คไปนะครับ อ่ามันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่ามันไม่พบชื่อผู้ใช้งานในเครื่องนี้นั่นเองนะครับ ก็ให้เราพิมพ์ให้ถูกนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็กดโอเคไปนะครับ อ่าเพียงแค่นี้เท่านี้นะครับ เราก็ให้สิทธิ์ user ในการ remote เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดอ่าพอร์ตนะครับ ในส่วนของ firewall นั่นเองนะครับ เราไปดูก่อนนะครับว่า firewall นั้นนะครับ ได้ถูกเปิดในส่วนของ remote ไว้หรือเปล่านะครับ ให้ไปที่ Start อีกทีนะครับ เสร็จแล้วให้เราพิมพ์ในช่อง search ตรงนี้นะครับ เป็นอ่า Control Panel นะครับ หรือว่าพิมพ์ con ก็ได้นะครับ มันจะขึ้นอ่า Control Panel มาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ ในหน้าต่างนี้นะครับ หากเพื่อนๆเป็นเหมือนผมนะครับ เราก็เพียงแค่มาเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลนะครับให้เป็นรูปแบบใหญ่นะครับ แบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเรามาดูในส่วนของ System and Security นะครับเช็คใน Windows Firewall อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันได้ถูกเปิดพอร์ตให้เราหรือเปล่านะครับตอนนี้เพื่อนสังเกตนะครับ Firewall ของผมนะครับ มันอยู่ในสถานะที่เป็นอ่า on หมดเลยนะครับเรามาดูตรง Allow an App ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาเลือกตรงที่ Change Setting ตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนมาดูตรง Remote Desktop นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ บรรทัดนี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มันเป็นติ๊กถูกเพียงแค่อันเดียวนะครับ ให้เราติ๊กถูกทั้งสองอันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ อ่า เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ทำการเปิด Remote Desktop เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดู ไอ พี ของเครื่องเรานะครับ อ่า ไปที่ Network นะครับ อ่า ให้มากดขวาที่ Network ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือก Network and Internet Setting นะครับ อ่า ดูใน choice ที่เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ เราจะได้ ไอ พี ในวงแลนของเรานะครับ ไอ พี ที่ผมได้นะครับก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดแปดหก นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำการ remote เข้ามายังเครื่องนี้ดูนะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ ที่จะใช้ในการ remote เข้าไปยัง ไอ พี ที่เป็นจุดแปดหก ที่ผมได้ทำการเปิด remote ไว้เมื่อกี้นะครับ อ่า ให้เราไปที่ Start นะครับ เสร็จแล้วเราไปเปิดหน้าต่างที่เป็น remote ออกมานะครับ หรือเราพิมพ์ อ่าคำสั่งสั้นๆก็ได้นะครับ อาร์ อี นะครับ มันจะขึ้นมานะครับ ก็คือ Remote Desktop Connect นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ ไอ พี ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดแปดหก นั่นเองนะครับ กด Connect นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นชื่อมาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มันไม่ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราเลือกอ่าในหมวด Choose แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า เราก็เลือกเป็นอ่า user ใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า พิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ชื่อให้ถูกต้องนะครับ อ่าเสร็จแล้วเรากดโอเคนะครับ หากเพื่อนๆอ่าอยากเข้า อ่าล็อกอินในรอบอื่นนะครับ หากเราไม่อยากใส่รหัสผ่านอีกครั้ง เราก็เพียงแค่กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดโอเคไปนะครับ อ่า ตอบ yes นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ทำการเข้าสู่ remote desktop นะครับ ที่เป็นเครื่องที่เราได้ไปทำการเปิด remote เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ เกี่ยวกับการเปิด remote desktop Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ไม่สามารถทำการเปิด remote desktop ได้นะครับ ก็ให้ลองอ่าทำการ ping IP มาดูก่อนนะครับว่า IP มันมองเห็นหรือเปล่านะครับ หากมันมองไม่เห็นนะครับ ก็ให้เครื่องที่เป็น remote desktop นะครับ ไปทำการเปิดไฟล์แชร์สักหนึ่งไฟล์นะครับโดยขั้นตอนการแชร์ไฟล์นะครับ ผมเคยสอนอไปในคลิปก่อนหน้าแล้ว เดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์คลิปชั่นไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นการเปิด remote desktop ของ Windows สิบเอ็ด นะครับ แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาทำการ remote ผ่าน DNS นะครับ โดยการ remote จากนอกบ้านเข้ามาในบ้านนั่นเองนะครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสาระดีๆกับคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับวันนี้เติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนนะครับ เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ